คุณหัวคลอน หัวคลอนหัวแคลน หัวคลอนหัวแคลน <laughs> โอเคนะครับ ผมหายใจ ลู่จมูกได้อย่าง เดียวขอหน่อยครับเอาละสิลุง <laughs> ผมหายใจ รูจมูกได้ข้างเดียวโอ้ยแค่นี้เอง หายใจได้เพียงข้างเดียวมันมีสองรูเนาะมันหายใจได้เข้าออกได้เพียงรูเดียวเนี่ยรูเดียวเนี่ย จะเป็นรูขวาหรือว่ารูซ้ายก็ได้รูเดียวเนาะใช่นะใช่นะต้องการสองรูนะเท่ากันด้วยนะโอเคเป้าหมายตรงกันแล้วจ้าไม่มีปัญหาเอาลุงถอดหัวยายก่อน ท่านก็สูดหายใจเข้าไปปึ๊บขยำขยี้แบบนี้ครับท่านตุ๊ดตุ๊ดนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยขยำขยี้ไปใต้ขอบตา รอบขอบตาไปยังหัวคิ้วหัวคิ้วหน้าผากหน้าผากหน้าผากขมับขมับขมับนะกดมาข้างหูข้างหูข้างหูมายังแก้ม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 กดนิ่งๆแถวๆนี้ครับอ้าปากโยกขาขันไกโยกขาขันไกแยกไปมาโยกไปมาทำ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 จำได้ไหมจำนะทำไปรูปได้ตาทำไปด้วยฟังเสียงลุงไปด้วยนะครับ โล่งดีไหมจ๊ะทั้งสองรูมันมีสองรูต้องใช้มันทั้งสองรู นะแต่ระวังรูนี้รูเดียวนะรูปากนะจะพูดจาอะไรต้องระวังโอเคไหมครับหวังว่าคงจะโล่งโปร่งสบาย จบข่าวครับผม